การประกาศอำลาของเจเกนครอป ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูล แทบช็อก กันไปตามๆกัน ในวันนี้ครับเราจะมาย้อนอดีต นัดแรก อย่างเป็นทางการของเจเกนครอป ในการคุมทีมลิเวอร์พูล ตอนนั้นมีนักเตะใครบ้าง และปัจจุบันอยู่ที่ไหนกันบ้าง ผู้รักษาประตู มินโยเล่ จอมหนึกชาวเบลเยียม ย้ายมาจากซันเดอร์แลนด์มาเฝ้าประตูให้กับลิเวอร์พูลในปี 2013 และยึดเป็นมือหนึ่งทันที ก่อนในช่วงหลังเขาจะเสียตำแหน่งให้กับคาริอุสและ อาลิซอนเบเกอร์ ปัจจุบันในวัย 35 ปี เจ้าตัวกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดอย่างเบลเยียมทีมคลับบรูซตั้งแต่ปี 2019 แบ็คขวาดานิเอล คลาย ชาวอังกฤษเป็นตัวจริงทางด้านฝั่งขวา ก่อนที่เจ้าตัวจะมีอาการบาดเจ็บอย่างหนักจนต้องใช้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ดาวรุ่งพุ่งแรงณตอนนั้น หลังจากเขาหายบาดเจ็บขึ้นมา เขาก็ไม่สามารถแย่งตำแหน่งจากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้เลย จนในปัจจุบันนี้นะครับ เจ้าตัวก็กลับไปเล่นให้กับทีมอย่างคริสตัลพาเลซทำผลงานได้อย่างโดดเด่นอีกครั้ง กองหลัง มาร์ติน สเกเทล แนวรับชาวสโลวาเกียอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์มา 8 ฤดูกาลฝากสถิติไว้ 18 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 320 นัด ก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับ เฟเนบาเช่ปัจจุบันครับเขาในวัย 39 ปี เจ้าตัวจะแขวนสตาร์ทในฐานะนักเตะอาชีพไปแล้วกับทีมสปาร์ตักเทอร์นาวนาเมื่อปี 2002 แต่ยัง ใช้เวลาลงเล่นฟุตบอลในระดับสมัครเล่น และควบคู่กับการทำงานเป็นแมวมองกองหลังมานาดูซาโกนี่คือ อีกหนึ่งดาวรุ่งพุ่งแรงณตอนนั้น เป็นนักเตะดาวรุ่งจากเปแอสเชก่อนมาย้ายสวมเสื้อของลิเวอร์พูลในปี 2003 ทว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บรบกวนมาตลอด รวมถึงมีปัญหากับเจเกนครอปก่อนโดนหั่นออกจากทีม และทำผลงานลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งสิ้น 80 นัด ปัจจุบันครับในวัย 33 ปีเจ้าตัวเพิ่งแยกทางกับทีมมงโปลิเยกระชากคอเสื้อมิเชล เดซากาเรีย จนทำให้ทีมถึงขั้นยกเลิกสัญญากระทันหันเลยทีเดียวเชียวแม่อยู่ที่ไหนก็มีปัญหา แบ็กซ้าย อัลเบโต โมเรโน ฟูลแบ็กชาวสเปนิชลงเล่นให้กับเทว่ามิดฟิลด์ชาวบราซิเลียน นี่คืออีกหนึ่งตำนานของลิเวอร์พูลจากการลงเล่นไปทั้งหมด 346 นัด 7 ประตูกับ 21 แอสซิสต์ในเวลา 10 ปี และเป็นลูกรักของ หลังจากเขาย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูล เขาก็เป็นตัวหลักให้กับลาซิโอตั้งแต่ปี 2017 ถึง 2022 ก่อนย้ายกลับไปเล่นให้กับเกรมิโอ ลีกบ้านเกิดของเขาที่บราซิล ก่อนแขวนสตั๊ดเมื่อเดือนมีนาปี 2023 นี้เองครับผม กองกลางอีกคนหนึ่งครับ เจมส์ มิลเนอร์ นี่คือจอมขยันจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ มาค้าแข้งกับลิเวอร์พูลในช่วงปลายอาชีพในปี 2015 โดยส่วนใหญ่เจ้าตัวจะรับบทเป็นตัวสำรอง และเป็นพี่ใหญ่ที่ดีของน้องๆ ปัจจุบันครับเจ้าตัวในวัย 38 ปี เขาเพิ่งอำลาทีมไปอยู่กับไบรตันเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่เอง ถัดมาครับเป็นกองกลางที่แฟนลิเวอร์พูลทั้งรักทั้งเกลียดในเวลาเดียวกัน นี่คือเอมิเร ชาน ดาวเตะชาวเยอรมัน เป็นหนึ่งผลผลิตจากอะคาเดมี่บาเยิร์นมิวนิก เขาสามารถเล่นได้ทั้งกองกลาง กองหลัง โดยมีความนิ่งและสามารถคุมเกมกลางได้แน่น แต่ช่วงท้ายเขากลับไม่ขอต่อสัญญาและต้องการย้าย จนทำให้แฟนบอลผิดหวังกันไปตามๆกัน กับการลงเล่นไปทั้งหมด 117 ทำได้ 14 ประตูกับ 12 แอสซิสต์ หลังจากค้าแข้งไป 4 ฤดูกาล ปัจจุบันเขาในวัย 30 ปี เจ้าตัวอยู่กับทีมดอร์ทมุนด์นี่เองครับ ต่อมาปีกขวาผู้ที่มีพรสวรรค์สูง อดัม ลาลาน่า แนวรุกชาวอังกฤษ ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตัน ไปร่วมทีมหงส์แดงในปี 2014 ก่อนฝากผลงาน 22 ประตู 22 แอสซิสต์ จากการลงเล่นไป 178 นัดให้กับลิเวอร์พูล ปัจจุบันในวัย 35 ปี เขากำลังค้าแข้งกับไบรตัน ทีมเดียวกับเจมส์ มิลเนอร์นี่เองครับ ปีกซ้าย นักเตะมาด้วยพรสวรรค์ขั้นสูง และเป็นที่รักและที่เกลียดชังของหงส์แดง นี่คือวันเดอร์คิดที่มาแรง ณ ตอนนั้นทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในสีเสื้อหงส์แดง จนกระทั่งบาร์เซโลนายอมทุ่มเงินไปมากกว่า 112 ล้านปอนด์ คว้าตัวไปเสริมทัพในเดือนมกราปี 2018 ด้วยค่าตัวอันมหาศาลนี้ การคาดหวังสูง แต่เขากลับทำผลงานไม่ดีให้กับบาร์เซโลนา จนถูกปล่อยออกไปจากทีม โดยปัจจุบันในวัย 31 ปี ทีมต้นสังกัดของเขาก็คือแอสตันวิลล่า ปล่อยให้สโมสรจากกาตาร์ยืมตัวใช้งานในฤดูกาลนี้ คนต่อมาครับ กองหน้า ที่มีพรสวรรค์กองหน้าที่แฟนบอลรักและชอบมีมีมอยู่ประจำนั่นก็คือมหาเทพดีว็อกโอริคีดาวยิงซุปเปอร์ซับไม่ได้ลงเล่นมากนัก แต่มักจะยิงประตูสำคัญให้กับทีมเสมอ โดยเฉพาะในแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2019 ถึง 2020 เจ้าตัวยิง 2 ประตูใส่บาร์เซโลนาในขณะที่ทีมตามหลังนัดแรก 4-0 และพาทีมลิเวอร์พูลเข้าไปชิงเจอกับสเปอร์ ก่อนที่จะยิงประตูในนัดชิงได้อีก 1 ประตู พาทีมชนะสเปอร์ 2-0 พาลิเวอร์พูลและเจเกนครอปสามารถคว้าถ้วยยูโรปนี้ไปครองได้ โดยปัจจุบันในวัย 28 ปี กองหน้ามหาเทพกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งกับทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยเอซีมิลานต้นสังกัดปล่อยให้ยืมตัวนี่เองครับ เป็นไงครับแฟนหงส์แดงคิดถึงพวกเขากันบ้างไหมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์มา และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe มาด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ